นี่คือกล้องวงจรปิดไร้สายรุ่นใหม่ มีความละเอียด 3 ล้านพิกเซล กล้องหมุนได้ถึง 360 องศา มาพร้อมระบบติดตามบุคคลอัตโนมัติเวลาที่มีคนเดินผ่าน มีระบบเสียงแจ้งเตือนหากมีการเคลื่อนไหว กล้องตัวนี้มีลำโพงและไมค์ในตัว สามารถสนทนาโต้ตอบผ่านตัวกล้องได้เลย กล้องมีโหมดแสดงภาพสี 24 ชั่วโมง แม้ในเวลากลางคืน ภาพก็ยังชัดเจน กล้องรองรับ micro SD card ได้ถึง 128 GB เชื่อมต่อใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายๆ ผ่านการสแกน QR Code
Wait for internet connecting.
กันน้ำ กันแดด สนใจสั่งซื้อ inbox หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยครับ